พร้อมไปด้วยนางเอกรับเชิญครับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ เสียงประมือให้การต้อนรับ นพรัตน์ไม้หอมพระเอกของท่านนักร้องของคุณครับ
แฟนจ๋าไม่ต้องข้องขัด รักนพรัตน์แล้วจะสุขใจ แฟนจ๋าไม่ต้องข้องขัด รักนพรัตน์แล้วจะสุขใจ
จริงเปล่า
จะรักแม่คุณคนดีตลอดชาตินี้ไม่มีเปลี่ยนไป
หวานเชียว
จะอยู่เป็นคู่ชีวิต
เราก็หวาน
เป็นคู่คิดคู่เคียงชิดไกล รักพี่ นั้นดีพร้อม
มาใกล้ใกล้ๆเท้าพี่หน่อย
เพราะว่าไม้หอม นั้นหอมกว่าใคร
มีผัวใหม่แล้วกูวันเนี้ย
ผัวเก่าเพิ่งตายแล้วเหรอ
เลิกกันแล้วยังไม่ตายแต่เลิกกับมัน
ใกล้แล้วล่ะ
เร็ว
นู่นก็ดวงเก้าตัวเองดวงอะไรอ่ะ
อ๋อดวงกุด
นะ
เมื่อได้ฟังวาจา ที่พี่นั้นมาเอ่ยคำกล่าวไข
ตัวเองน่ารักอ่ะ
จะรักกันแน่ ไหมนะ พอถึงเวลา
โอ้โห
ก็ต้องร้องไห้ เขาลือกันว่าพี่ เจ้าชู้ เขาลือกันว่าพี่
กราบ
เจ้าชู้ น้องกลัวเสียรู้เพราะคนสูงวัย
มานี่ผัวเมียตัวอย่างมานี่
รับรางวัลด้วย ผมด้วยเหรอ
ขัด รักนพรัตน์แล้วจัง
คุณ
ครับ
สุขใจ
แฟนจ๋าไม่ต้องข้องขัด
น่ารักเชียว
ลุงงี้กูเป็นจอมตั้งนานแล้ว
รักน้อง พระรัตแล้วจะสุขใจ
จะซื้อเพชรพลอยสร้อยทองมอบให้น้องครอบครองก่อนใคร
พูดแล้วนะ ซื้อจริงนะ
สี สีเดิมดำว่าคันใหญ่ๆซื้อบ้านพร้อมที่ดิน
มัวคุยกันก็ทำอะไรกันอยู่
จะซื้อบ้านพร้อมที่ดิน
เอาไว้ทำกิน เมื่อยามบั้นปลาย
แฟนจ๋าไม่ต้องข้องขัด
ส่วนเธอให้บ้านพร้อมหนี้สินหรือเปล่า
รักน้องพระรัตแล้วจะสุขใจ
เดี๋ยวเราไปอาศัยวัด
อยู่วัดดีกว่า
แฟนจ๋า ไม่ต้องของขัด รักนพรัตน์แล้วจะสำบาย
ถ้าดีไม่มีปัญหา จงให้สัญญา อย่ามาเปลี่ยนไป
เชิญนางเอกนะคะขอบคุณนะคะ
พี่นพรัตน์ไม้หอมถ้าหากเขาอยู่ ก็พอใจ วันไหนทำไมมันเดิม
วันไหนทำไมเหมือนเดิม
วันไหน ทำไม จะบอกพ่อบังจอยิงให้ตาย
แฟนจ๋าไม่ต้องของขัด
เสียใจไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ
รักนพรัตน์แล้
สมัยก่อนเราหวานกว่านี้อีกใช่ไหม
ใช
วจะสุขใจ
เธอ
่
ใช่นี่เด็กเล็กๆน้อย
แฟนจ๋า
ฟุ้งฟิงมาก
ไม่ต้องของขัด รักนพรัตน์แล้วจะสำบาย
ๆลิเกเลิก
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหากบกัน
พี่ให้หนูกินกบอีกแล้ว
นักร้องครับ
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพวกเราทุกคน
ไปหาที่นั่งอันเหมาะสมนะจ๊ะ
ที่บ้านพัก ของนักสู้ ตำแหน่งคือผู้ ใจซื่อ
ขอบคุณค่ะ
มีสัจธรรม นำสื่อ ประวัติและชื่อ ไม่เสีย เรารักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ รักเกียรติประวัติ การสู้ มีเอกลักษณ์ เป็นนักบู เสมือนดังงูแม่เบี้ย
น่ากลัวนะเธอ
เรื่องศัตรู
อันตราย
คู่กับมิตร แต่เรื่อง ชีวิต ฝากเมีย
เราอยู่กับแม่ทัพชเวภูผู้มีความสามารถ
เป็นผัวเมียที่ดื่มด่ำ
ดีมาก
รักกัน
รู้ไหมพี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ขวยจ้ะ
พี่ คือยอดบุรุษ เพราะพี่ คือสุดที่รัก เดี๋ยวก็มานะ
อย่าไปนานนะ
เดินทางไปรับรางวัลด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะ อ่ะน้องนกตัวเองอย่าไปนานนะ ถึงนะ
ขอบคุณมากครับวันนี้แฟนเพลงแฟนคลับของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมพร้อมทั้งน้องดวงเก้าของน้องแอมก็มี
ค่ะ ค่ะ
ของผมก็มี
มีไหมคะ
ระเบิดเอามีดิ
อ๋อของคุณอยู่ไหนบ้างอะไม่เห็นเลย
ยังมาไม่ถึงไงฝนตกฝนตก
อ๋อ นี่ดาวตลกผู้ใหม่
เพราะพี่
ใช่
คือสุดที่รัก ทุกวันนี้
อ่ะว่าสิคะ
สุขนัก ก็เพราะ หัวรักนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณครับ
ถ้าหากวันไหน
ถือให้หน่อย
เจ้าชู้
ถือให้ด้วย
ให้คนเขารู้ เช้า ถ้าลงผิด ไปติดสาว จะตกเป็นข่าว เสื่อมเสีย ถ้าบิดเบือนไม่เหมือนเดิม จะฟ้องให้พ่อบัง มาเคลียร์
เอะอะอะไรก็จะฟ้องพ่ออย่างเดียวเลย
ฟ้อง
ลูกเขามีพ่อนี่
ฟ้องพ่อทุกงานเลย
ลูกเขามีพ่อ
เออไม่เหมือนมึงเนาะ
ทำไม
ไม่ต้องฟ้องใครพ่อมึงตายแล้วไง
พ่อพ่อ
เออก็ไม่ต้องฟ้องใครเนี่ย
พ่อแล้วพ่อมึงยังอยู่ไหมอ่ะ
พ่อกูก็ตาย
พ่อมึงตายแล้วเหรอโอ๊ยพ่อมึงตายอ่ะ
เออ
อุ้ยผัวใหม่กูกูรู้งี้กูมีผัวใหม่แต่แรกก็ดี
นั่นน่ะสิเดี๋ยวพี่จะร้องก่อนแล้วนะเอาสักหน่อยเดี๋ยวพี่ลิเกนักร้องเลยจ้า
อ่ะเอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหม อ่ะค่ะ
พ่อเอ่อนกหวีดนกเพลงครับเท้าสักนิดหนึ่งเท้า
ดีใจมีผัวใหม่วันนี้
ผมอยู่กับเมีย มีความสุข
แต่ฉันไม่มีความสุข
อ้าว
ลำบากชิบหายเลย
ยังไงวะเนี่ยมึงเนี่ยฮะ
ทิ้งผัวโจ๊กก็ได้ผัวโจ๊กก็ยังลำบากอยู่งั้นแน่
ผมอยากให้เมีย ของผมสบาย
แต่ฉันไม่เคย สบาย บากลำบากมาก
ผมอยากให้เมีย ของผมนั้นดี
แต่ผัวของฉันนั้นมันเหี้ย
ถีบกระเด็นไปนู่นเลย กูดีขนาดนี้นะมึงยังปฏิเสธกูอีกเนี่ย
อ๋อนี่มึงดีแล้วเหรอเนี่ย
จ้าที่รักจ๋ารางวัล
ถูกเขาล้อเล่น
เอาไปนะจ้าสามร้อย
จริงหรือเปล่า
ข้าวหลังลงคืนกูด้วยนะ